ไป copy
ใครก็ได้
ใครชั่วโมงละพันอะ
อยู่อะไรนะ ต้องข้าม
อันนี้ 2.5
ไอ้เนี่ยมันหลอกที่มาพันที่แบบ
ทำวิดีโอ16อันปะ เรื่อย3-4 ชั่วโมงแล้วน่ะ
ชั่วโมงที่ เรายื้อเท่าไหร่ไม่ได้สัก5 ชั่วโมงอะ5,000แล้วอะ
พิมพ์ก็มายังนะเมื่อกี้
เดี๋ยวเราอัพโหลดเสร็จด้วย
ก๊อปแล้ว
เออใช่
เก่งเลยอะ ดีไม่เปย์ดีด้วยหรอ
ทีก็นางบอกว่านางแพ้
2.5
ใช้สิของหมดเลยเขาพลาดไปแล้วนะสู้ไม่มีเงินดีกว่า
นางเอารถไปชนอะไร
คืออะไรอะพีท
พี่นี่คืออะไร
ที่นางรวยมากเราเห็นนางพูด
อันนี้จะทำสลบมันใช่ไหม
ไม่ได้โลเพิ่ม
ไม่ลบ
จะเพิ่มอะไร
2.5พิมพ์ไปแล้วมันเป็นแบบเนี้ยเปลี่ยนชื่อ
เปลี่ยนแล้ว
เพราะว่ายังไม่ได้ save วิดีโอเลย เห็นไหมว่ามันยังไม่ได้ขึ้นเล็กอันนี้ยังไม่ได้ขึ้นเล็ก
พิมพ์ยังไม่กด
ยังไม่ได้กด save
อื
save วิดีโอ
ม
จริงเหรอเออทำไมยิ่งพวกนี้ยิ่งหัว
เอาใหม่สิงั้นอ่ะ
ไม่ได้เอาใหม่พิมพ์ออก
ต้องหรอ
ไอ้นี่อะไรที่เขา20,000ที่ค่าของวันของ
แล้วพิมพ์ก็ไปหน้านี้
จริงโดนหรือว่าใช้
เขาทำ CA
แล้วกดตรงนี้
หรือว่าใช้เงินเปลืองแล้วจะ
นี่
ร้อน